ครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับกับ Kuanphana Garden นะ ครับหลังจากที่เรา แนะนำ สายพันธุ์กุหลาบต่างๆแล้วเนี่ยอยากจะให้ เพื่อนๆได้ชมกันว่า กุหลาบสายพันธุ์ต่างๆเราเอามาลงที่ไหนบ้างนะครับ ก็ ในส่วนของกุหลาบเลื้อยเนี่ย บางส่วนผมก็เอามาอยู่ที่ รั้วหน้าบ้านนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เขาก็จะ เดี๋ยวเราก็จะ ให้เขาเลื้อยเต็มรั้วเลยนะ ครับอันนี้เป็นโซนหน้าบ้านนะครับ นะเป็นโซนหน้าบ้านนะ แล้วก็มีกุหลาบเลื้อยแบบนี้ครับ แล้วก็จะมาด้านหน้าด้วยนะ เวลาคนขับรถผ่านหน้าบ้านเราเนี่ยเขาก็จะเห็นกุหลาบ ที่เลื้อยอยู่ริมรั้วนะครับ แบบนี้เลยนะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ครับก็เป็นสภาพนี้นะ ครับผมนี่เขายังไม่โตนะเพราะว่าเราเพิ่ง เอาน้องเขามาลงนะครับ ก็เป็นกุหลาบเลื้อย มงเคอนะครับอันนี้นะ ครับผมก็เดี๋ยวมาดูครับว่าพอเขาโตเต็มที่เขา จะเป็นยังไงนะครับผมก็ เดี๋ยวเราก็คอยมาดูนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับว่าเป็นยังไงแล้วไปดูกุหลาบ เมื่อวานนี้ที่เรา รับมา30ต้นเราเอาไปลงแบบไหนตรงไหนยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้เป็นวันของน้องกุหลาบครับผม อ่ะมาตรงนี้นิดนึงครับผม สุพรรณิกานะครับ นี่คือต้นซ้ายมือ ต้นขวามือคือต้นนี้ครับ ขวามือนะเราจะมี2ต้นอยู่หน้าบ้านนะครับกำลังออกดอกสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะตอนนี้เรามาส่องด้านในมั่ง เราก็ปลูกเป็นแบบนี้นะครับเป็นกระบะแบบนี้เลยแล้วให้เขายื่นออกไปข้างนอกนะครับผม ครับ ก็จะประมาณนี้นะ ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรง จุดอื่นกันบ้างว่ากุหลาบเรามีตรงไหนบ้างนะครับ วันนี้เป็นวันกุหลาบเลยนะอ่ะ ด้านข้างบ้านก็มีนะครับอันนี้ ต่อไปตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางเข้านะ ทางเข้านะครับผมก็จะมีซุ้มอยู่ตรงนี้นะ เป็นซุ้มทางเข้าเป็นซุ้มกุหลาบเหมือนกันนะครับกุหลาบเลื้อยนะ นี่นะครับ ทางนี้3มาทางนี้อีก3อันนี้ก็เป็น Summer Snow นะครับ นะ นี่ดอกเขาก็ โรยแล้วเราก็เด็ดเลย นี่เราก็เด็ดเลย ให้เขาได้ไอ้นี่ใหม่นะครับ ให้เขาแตกใหม่เนาะ นี่ครับผมแล้วก็มานี่ก็เป็นกุหลาบเลื้อยนะครับ มองเคอเราจะเยอะมากเลยนะ นี่นะครับ นะ แล้วก็ มาตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เป็นกุหลาบมอนนะ เราก็นำเขามาปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยตอนนี้ กิ่งกระโดงเขาใหญ่ลำต้นเขาใหญ่มากแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้ สีเหลืองเนี่ย ผมปลูกไว้หลายปีแล้วนะประมาณ3 ปีนะ เขาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ไม่โตเลยนะ ครับผมมาอยู่ที่นี่เนี่ยก็พุ่งต้นใหญ่ลำต้นใหญ่มาก นะครับผม จะประมาณนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวพาไปดู ที่ปลูก เมื่อคืนนี้30ต้นเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ส่วนตรงนี้ยังรอปลูกนะครับเดี๋ยว3ต้นนี้เป็นกุหลาบหนูนะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นมองเคอนะ มองเคอเดี๋ยวก็หาที่ลงเขานะครับ อ่ะตอนนี้มาดูนี่ครับ เมื่อคืนเราก็ปลูกไปแล้ว อันนี้เป็นเดี๋ยวก่อนผมอ่านก่อนนะ Heritage 1 Heritage นะครับนี่เป็นกุหลาบเลื้อยนะ Heritage แล้วก็ มาด้านนี้นี่กุหลาบหมดเลยนะ ครับผม Heritage Emmanuel นะครับนี่ นะครับผมก็มีสายพันธุ์ต่างๆนะ นี่รอบเลยนะ รอบเลยนะครับเขาก็กำลังงามกำลังโตเลยนะรอบเลยนะแล้วก็มีอยู่ด้านในด้วยนะครับ นะเป็นบางส่วนอยู่ด้านใน เราไปดูด้านหน้ากันครับที่เอาลงเมื่อคืนนี้นะ ประมาณ20กว่าต้นนะ นี่ครับ นี่ อันนี้อะไรนะอะไรนะมานูก้าอะไรนะมานูก้าใช่ไหม มานูก้าป่ะ ชื่อมานูก้าป่ะ มานูก้าอ่ะอันนี้คือมานูก้าเราลงไปแล้วนะ แล้วก็ กุหลาบหนูสายพันธุ์ต่างๆสีสันต่างๆนะครับ ที่เราลงไปนะ นี่เมื่อคืนนี้นะ ที่เราลงไป นี่ครับ นี่เป็นอย่างนี้เลยนะ ครับ นี่คือดงกุหลาบ แบบวินเทจนะ แบบวินเทจเลย ครับนี่ก็เป็นกุหลาบเลื้อยนะครับ อันนี้ชื่ออะไรเนาะมีชื่อป่ะ ครับชื่อบางต้นก็ชื่อก็หลุดไปนะครับ ผมบางต้นก็มีชื่ออยู่นะ ครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเดี๋ยวเราจะใส่ซุ้มนะครับผม อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ว่ากุหลาบที่เราลงเอาไว้เนี่ย เขามีการเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วนะครับ อ่ะ ส่วนมาด้านนี้เนี่ยทางด้านซุ้มหัวใจเนี่ย เราก็จงใจที่จะให้พวงคามเนี่ยเขาเลื้อยเต็มรั้วเลยนะแล้วก็เป็นดอกสีม่วงนะ แบบนั้นเลยแล้วข้างล่าง เราก็จะให้เขาขึ้นไปเลื้อยเหมือนกันก็คือบานบุรีนะ ให้ประกบกับ พวงครามนะครับสองฝั่งจะเหมือนกัน นะครับผมสองฝั่งจะเหมือนกันนะนี่ พวงครามนะครับ พวงครามกับบานบุรี เขาจะเลื้อยเต็มรั้วแถบนี้นะครับซ้ายขวานะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ มาดูกุหลาบ ที่ผมลงเอาไว้ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ดูตอนนี้ นี่ดอกผมตัดทิ้งหมดเลยนะตอนผมลงนะครับ แล้วเขาเริ่มแตกแล้วเห็นไหม นี่เขาเริ่มแตกแล้วนะ ครับผมเริ่มแตกแล้วนะตรงนู้นก็ดอกเยอะนะ นี่ครับพอผมลงนี่ผมตัดดอกทิ้งหมดเลยนะครับ นี่ แถบนี้จะไม่ใส่ซุ้มนะ เราจะให้เขาเป็น ดงกุหลาบแบบนี้เลยนะครับผม นี่ ครับ ก็เป็นกุหลาบอังกฤษนะมีชื่อหมดนะ ครับชื่อเขาจะอยู่ข้างล่างอ่ะเดี๋ยวดูชื่ออันนี้หน่อยหนึ่ง อันนี้เขา ชื่ออย่างวะเนี่ย ชื่ออย่าง ชาม ชามชามชาม ชามนะครับอันนี้ชามนะ นี่ครับ โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย มินิ อีเดนโซนอีเดนโซน มินิอีเดนโซน โอ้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  นั่น อันนี้อะไรจ๊ะ โรซา อะไรเนี่ยโรซา โอ้ยอ่านยาก ครับผมก็ประมาณนี้นะ แล้วก็มองเธอสองต้น ที่เราลงไปเมื่อคืนนี้ นี่คือมองเคอครับ กุหลาบเลื้อย สีชมพูสวยงาม มองเคอเราก็ลงไว้แบบนี้เลยนะ นี่เราเป็นทาสกุหลาบนะครับ ทุกมุมจะมีกุหลาบนะ นี่เลย นี่มองเคอครับมองเคอ นี่เป็นกุหลาบเลื้อยที่แบบ แหมขวัญใจเลยนะ Kuanphana Garden ครับผม แล้วก็เป็น พันดอกไม้ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเทียนหยดนะสีขาวอันนั้นเทียนหยดม่วงนะครับ เทียนหยดนะเทียนหยดม่วง อันนี้เป็น ม่วงสาลีนะม่วงสาลีนะครับอันนี้เป็นพวกสลาวนะไม้ยืนต้นอันนี้เป็น มะขามเทศด่างนะ ด่างชมพูนะครับ แล้วเฟื่องฟ้ากลุ่มนี้ ผม เอาลงไปปลูก10ต้นนะครับนี่ ก่อนนี้นี่ผมปลูก10ต้นนะตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะ10ต้นแล้วตอนนี้เขาเป็นแบบนี้ครับ ครับก็ทรงก็ได้ ตามที่ต้องการก็คือเป็นทรงน้ำพุ นะครับผมก็ประมาณนี้นะ ครับพอมาแถบ ผลไม้เนี่ย ข้างรั้วนะข้างบ้านนะ ไม่ใช่สวนผลไม้ข้างในนะครับอันนี้คือข้างบ้านข้างบ้านเนี่ยจะมีกล้วยกับฝรั่งมะม่วง3ชนิดนะครับแล้วตอนนี้เพิ่งเอาส้มเนี่ยไปลงนะครับมีส้มโอส้ม แมนดารินนะครับผม แล้วอันนี้ก็เป็น ฝรั่งแดงจินดาเนี่ยเพิ่งได้มาใหม่ และเขาก็แตกแล้วนะครับ เขาแตกยอดแตกกิ่งแล้วนะเริ่มมีกิ่งก้านแล้วนะทีนี้ผมจะพามาดูว่านี่หงเป่าสือครับ หงเป่าสือเขามีเริ่มออกลูกแล้วนะอันนี้ต้องมาห่อแล้วนะแต่ผมจะให้ดู ที่ห่อไว้แล้วนะครับว่าลูกเขา ประมาณไหนแล้วนะครับนี่นี่นี่ นี่ ลูกเขาก็เริ่มใหญ่แล้วนะ ไอ้หนูเอ้ยออกมา ไอ้หนูจะเข้าไปทำไมแล้วลูก นี่ลูกเขาเริ่มใหญ่แล้วนะ นี่นะนี่คือหงเป่าสือนะครับ มาด้านนี้อ่ะอันนี้ก็ดูซิ นี่เขาก็โอเคนะลูกเขาก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ มาดูซิ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ลูกเขาจะเท่าๆกันหมดเลยนะนี่นี่ นี่นะ นี่เดี๋ยวคุณขวัญกลับไปก็ต้อง ให้หิ้วไปกินที่นู่นนะ เจนีวานะครับอ่ะ นี่ ต้นนี้ก็จะประมาณนี้นะ เขาเอาออกประมาณ 7-8 ลูกนะครับ นี่ยังไม่ได้ห่ออีกนะนี่ 2 3 4 5โอ้ ประมาณ10 ลูกนะครับต้นนี้นะ ครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับ Kuanphana Garden นะ กับสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับผมเป็น ไม้ดอกซะส่วนมากนะครับที่ตอนนี้กำลังบูมมากเลยนะครับกำลังบูมเอาลงปลูกจะเน้นกุหลาบเป็นหลักครับตอนนี้ครับผมเพราะว่า Kuanphana Garden นี้จะ โชว์สายพันธุ์กุหลาบนะครับเป็นหลักเลยนะครับ
ขวัญพนา คารา โม เดล